สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวศุภรัตน์ เรือนแก้ว เลขที่ 36 ค่ะ วันนี้จะมานำเสนอเรื่องเกี่ยวกับการไปฝึกงานของบริษัท เซ็นทรัล พีเพิล ดีเวลลอปเม้นท์ เซ็นเตอร์ จำกัด สำนักงานใหญ่ค่ะ ที่ได้ไปฝึกงานนั้นเป็นเครือข่ายของเซ็นทรัลกรุ๊ปค่ะ เซ็นทรัลกรุ๊ปก็จะประกอบไปด้วย Office Mate B2S Power Buy ค่ะ หนูได้ไปฝึกงานของ Office Mate ค่ะ Office Mate จัดตั้งขึ้นในปี พ.ศ. 2537 และจดทะเบียนเป็นบริษัทมหาชนเมื่อวันที่ 2 มิถุนายน 2551 ค่ะ มีการดำเนินงานเกี่ยวกับอุปกรณ์เครื่องเขียน อุปกรณ์เครื่องใช้ของสำนักงาน เฟอร์นิเจอร์ และอุปกรณ์อื่น ๆ ที่เกี่ยวข้องในชีวิตประจำวัน โดยมีช่องทางการให้บริการที่หลากหลาย มีมากกว่า 80 สาขา และหน้าที่ที่ได้รับนะคะก็คือตัดต่อวิดีโอ แต่งรูป ออกแบบโปสเตอร์ ไดคัตรูป จัดฝึกอบรมในสถานที่ต่างๆ ก็คือได้ออกนอกสถานที่ค่ะ ดับการ์ตูน ทำ PowerPoint Excel ควบคุมไฟ ถ่ายวิดีโอ ถ่ายภาพ ไลฟ์สด ค่ะ แล้วก็ออกแบบ Lower Third ค่ะ โปรแกรมที่ได้ใช้นะคะก็จะมี Illustrator Premiere Pro Audition Excel Lightroom PowerPoint Photoshop After Effects ค่ะ และโปรเจกต์ที่ได้รับมอบหมายให้ทำนะคะก็คือ 6 รูปแบบการห่อของขวัญสไตล์ B2S ค่ะ ก็จะทำเกี่ยวกับการห่อของขวัญทั้ง 6 รูปแบบของ B2S ค่ะ ทำไปเพื่อที่จะสอนตัวแทนของพนักงาน B2S ค่ะ เอาวิดีโอคลิปนี้ที่เราทำอะค่ะ เอาไปให้เขาดูในแต่ละสาขาของตัวแทนนะคะ ตัวแทนก็เอาไปถ่ายทอดให้พนักงานเขาค่ะ ในส่วนของการถ่ายวิดีโอคลิปนั้นเราจะต้องห่อของขวัญให้เป็นและถูกต้องตามหลักของสไตล์ B2S ค่ะ และในส่วนของการฝึกงานที่นี่นั้น ถือว่าได้รับประสบการณ์มากค่ะ ได้รับประสบการณ์จากการทำงานที่ไม่เคย งานบางงานเราไม่เคยได้ทำค่ะ ไม่เคยได้ใช้โปรแกรม เราก็ได้ใช้ถือว่าเป็นโอกาสดีและประสบการณ์ดีค่ะ แล้วก็ได้พบเจอผู้คนมากมาย ทำให้เรารู้จักการวางตัว ตรงต่อเวลาค่ะ ฝึกความอดทนหลาย ๆ อย่างค่ะ แล้วก็พี่ๆที่นี่คือสอนงานดีค่ะ มีการใช้โปรแกรมต่างๆที่เราไม่เคยได้ใช้ ถือว่าเป็นโอกาสดีค่ะ แล้วก็อยากจะแนะนำน้องๆที่จะอยากไปฝึกงานที่นี่ ก็อยากจะบอกว่าน้องๆควรฝึกโปรแกรมพวก Illustrator Premiere Pro ให้คล่องค่ะ เพราะที่นี่ใช้อย่างมากเลยค่ะ ใช้ประจำเลย แล้วก็ถ่ายวิดีโอถ่ายรูปค่ะ เพราะบริษัทนี่ที่นี่อะค่ะ เขาจะมีการจัดฝึกอบรม มีงานต่างๆบ่อยมากเลยค่ะ ดิฉันขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ